บ่ได้ดังโดนหรอพี่น้องมื้อนี้อยากดังเลยเด้อ จัดความดังจัดดังให้เจ้าของกัน พี่น้อง ผมบ่ได้ดังโดนล่ะมื้อนี้อยากดังเนี่ย จัดดังให้เจ้าของเนี่ย เอา ดังคักๆเลยมื้อนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบ ได้ของแสบมาอีกแล้วพี่น้องเป็นหัวหมูเป็นหน้ากากหมูนะครับนี่ครับ หน้ากากหมูหนึ่งเอา มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหน้ากากหมูหนึ่งมาแบบ เปื่อยๆเลยพี่น้องบรรยากาศถึงกระท่อมนะครับถึงเถียงนาหน่อย ฝนกำลังตกแล้วเมื่อกี้พี่น้องไหม เป็นเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีได้มื้อนี้ครับ หน้ากากหมูหนึ่งเอาพี่น้องหนึ่งเอา เอามาแต่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวหน่อยเด้อ แก่ข้าวแล้วกินยังกะแซ่บ เออ ข้าวเหนียวมานำพี่น้องห้องท้อง เอาเนี่ย หนึ่งมันหัวเลย นี่พี่น้อง แจ่วซีฟู้ดเด้อนี่ปรุงสมๆได้กันกินกันหนึ่งเนี่ยเอา หนึ่งพี่น้อง พี่ อืมเอาใบหูก่อนละ มื้อนี้อยากหัวอยากดังเด้อพี่น้องแต่เอาหูก่อน เมืองเมืองเมืองโอ้ย นี่ละแบบนี้ละอืม อืม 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 ไม่ได้กินนานละ โอ้ นานนี้นะพี่น้องไม่ได้กินหน้ากากหมูเนี่ย อืม เอา เอาไปนี่ออกก่อน บัง บังมาพี่น้อง เอา เดี๋ยวเตรียมมาตั้งน้ำ จังเห็น อืม นี่ โอ้ พี่น้อง นี่แจ่วมาข้างตึง อืม เข้ากันครับ อืมกรุบกรุบดีครับ อืมพี่น้องบ่ได้เขาเอิ้นมาหยังนะบ่ได้ดังโดนล่ะพี่น้องมื้อนี้อยากดังเลยเด้อจัดความดังจัดดังให้เจ้าของกันพี่น้องผมบ่ได้ดังโดนล่ะมื้อนี้อยากดังเนี่ยจัดดังให้เจ้าของนะเอาดังคักๆเลยมื้อนี้อืมเข้าท่าอืมตรงโคนหูเนี่ยแซ่บอืม อย่างที่บอกพี่น้อง ร้านเมนูนี่เนี่ย เป็นกับแกมกันเลยเป็นกับข้าวกันเลย นี่ใบหูมัน เอา อืม ยิน เอา เดี๋ยวเอาบอกนี่สั่ง โอ้ เขาทาไปน้อง โดนกินเตือมา อืม โอ้ เขาทาพี่น้อง นี่เอาไว้กับแก้ม เมื่อกี้ก็กินข้าวห้องทองไปแน่พี่น้อง โอ้ จำบ่ได้ว่า โดนปานไหนเนาะ แล้วกันนาทีโดนเติบอยู่บ่ค่อยได้เอาหัวหมูกับหน้ากากหมูมากินแบบนี้นะพี่น้อง เออมากินแบบโดนๆมากินนี่แซ่บ ครับบ่ค่อยเลี่ยนเพราะว่าโดนๆกินนะครับ อย่างที่บอกมื้อนี้จัดเป็น หน้ากากมันเนาะพี่น้องอยากดัง จัดความดังให้เจ้าของจัดดังให้เจ้าของโอ้ยแซ่บหมูก็กรุบๆนะพี่น้อง อย่างที่บอกนะครับผมเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีเนี่ยพี่น้องลองเอามาหนึ่งเมือง ต้มต้มก็จะต้มต้นไม่สิเละนะครับ โอ้เข้ากันเลยครับเอา ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่าล่ะที่ ให้การสนับสนุนนะครับมาโดยตลอด ว่าผมจะเปิด เทิงเป็น อ่าทุกแพลตฟอร์มนะพี่น้องนะกันยังตามไปติดตามนะครับขอบคุณหลายๆยังให้การสนับสนุน ครับกะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ทุกการสนับสนุนทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมก็จะพยายามสรรหาอาหาร สลับกันไปมาแบบนี้นะครับขันด้นเติบหาที่บ่เคยได้มานำเสนอกับที่หาแบบที่บ่ค่อยได้นำเสนอมานำเสนอนะครับเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ พบกันที่หน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ